ข้าวผัดรถไฟผัดที่บ้านยังไงให้อร่อย เริ่มจากนำหมูมาหมักกับเบกกิ้งโซดาและน้ำเปล่านะคะ นวดจนน้ำซึมเข้าเนื้อดี ปรุงรสตามชอบนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชนวดให้เขาเข้ากันดี พักเอาไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็นำมาผัดค่ะ เราผัดจนพอสุก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราพักหมูเอาไว้ นำกระทะไปล้างนะคะ จากนั้นเนี่ยเราตั้งกระทะใหม่ใส่ไข่ลงไปค่ะ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวเราก็ค่อยๆยีนะ ให้เขาเป็นชิ้นๆ นำข้าวที่เราเนี่ยซุยเอาไว้นะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนให้เขาเป็นเม็ดๆแช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ นำมาผัดด้วยไฟแรงๆค่ะ จนไข่เคลือบข้าวดี และใส่หอมใหญ่นะคะ แล้วก็เนื้อหมูไม่เอาน้ำหมูมานะ ผัดนะคะ พร้อมกับใส่ซอสผัด แพทแนบเอาไว้ท้ายคลิปแล้วค่ะ ผัดจนกว่าซอสนะคะ จะเคลือบข้าวดีนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศแล้วก็คะน้านะคะ ซีอิ๊วดำหวาน ผัดจนมีกลิ่นหอมโชยออกมาเลยนะคะ เป็นกลิ่นกระทะแบบนี้ โรยด้วยพริกไทยค่ะ พร้อมเสิร์ฟบอกได้เลยว่าหอมอร่อยได้กลิ่นอายของข้าวผัดโบราณมากๆ